สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับท็อปอีกครั้งนะครับกับ อะไรอ่ะก็กับท็อปไง ไม่ได้เจอกันนานมากๆเพราะ
They don't know I do it for the culture, goddamn. They say I should watch the shit I post, oh.
ไม่เจอกันนานมากๆเพราะว่า ไม่มีอะไรให้ถ่ายค่ะทุกคนทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะคืออยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรให้ทำซึ่งตอนนี้นะครับท็อปก็คิดว่าเรามาแต่งหน้าอัปเดตมามอยอะไรต่างๆกันดีกว่าเนาะเพราะว่าก็มีหลายๆอย่างที่ส่งเข้ามาให้ท็อปรีวิวเยอะเหมือนกันนะคะท็อปก็อยากที่จะ อันนี้ทาลิปมัน ปากแห้งมากทุกคนเป็นคนพี่ปากแห้งมากดูดิ เมื่อกี้ตอนสวัสดีทุกคนอะปากมันแห้งปากแตกเลยแสบก็คือเขาจะบอกว่าเรามาแต่งหน้าอัปเดตรีวิวพูดคุยกันทุกอย่างเลยละกันเพราะว่าไม่รู้จะ ทำอะไรอะมันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลัง ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะแบบว่า เรื่องมหาลัยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องโครงการ e-sport ของเรียนท็อปด้วยซึ่งก็ มีหลายอย่างให้ต้องเคลียร์นะครับแล้วก็ มีการถ่ายงานอะไรต่างๆพบแล้วก็พบกับปัญหาก็คือกล้องพังค่ะตอนนี้เป็นกล้องใหม่ของเรานะคะเป็นไงทุกคนสภาพ ดีขึ้นหรือว่าน้อยลงหรือว่ายังไงพอรู้สึกว่าแบบ แอบเฟลไปเลยอะกล้องเสียทุกคนเข้าใจป่ะในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้ดีอะแล้วกล้องเสือกเสียแม่มันคือแบบ จบแบบ จบไปเลยแล้วก็แบบโอเคทำงานเก็บเงินโอเคแล้วก็ได้กล้องใหม่แล้วก็ พร้อมถ่ายครับทุกคนทีนี้ท็อปอะไม่ค่อยชินเลยเว้ยเพราะว่าปกติกล้องเก่าท็อปอะ Sony A5001 อะครับจอมันจะพับขึ้นข้างบนใช่ไหมจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วเวลาท็อปมองจอข้างบนอะมันจะเหมือนท็อปมองกล้องอยู่แล้วพอตอนนี้ท็อปใช้ Nikon D5500 ซึ่งมันทำให้แบบหน้าจอมัน flip มาด้านข้างแล้วตอนนี้ท็อปกำลังมองจออยู่นะมันเหมือนท็อปกำลังคุยกับใครไม่รู้อะท็อปต้องพยายามมองกล้องตรงกลางถูกปะ มองเงี้ยตรงกลางเงี้ย ถึงจะเป็นการมองกล้องซึ่ง ก็ยากนะครับทุกคนถ้าแรกๆอาจจะทำให้แบบมองนู่นมองนี่แบบผิดไปบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่ามันไม่ชินจริงๆก็ขออนุญาตปรับตัวนี่คือการใช้กล้องครั้งแรกเลยก็เอามาอัด YouTube เลยเพื่อความปังนะฮะนี่นะครับเราก็จะให้ดูสกินแคร์อีกตัวหนึ่งที่เราจะมาลองเล่นกันว่าเป็นยังไงนะฮะก็คือ aotura พรเอ่ยพรฟ้าใครวะเนี่ย แพรวานิชเฟิร์สหว่างใดๆแล้วก็แมนดาออฟดัง หอมกุหลาบ หอมกุหลาบอย่างที่เคม เข้าใจปะเคมว่าหอมกุหลาบก็คือหอมกุหลาบ หอมมากอะหอมกุหลาบมาก
แล้วก็ลองใช้ เพราะว่าใช้ตอนแต่งหน้า หอมดอกกุหลาบแล้วก็
ก็ตัวรองพื้นที่ท็อปจะใช้นะครับ รองพื้นที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็น She Cosmetics เจ้าเดิมนะคะ แล้วก็ท็อปจะมาผสมกับชอนนะครับชอนบิวตี้ตัวนี้ ที่เราได้ทำการรีวิวไปนะครับ คือท็อปจะบอกว่าท็อปชอบทั้ง2ตัวมาก formula ทั้ง2ตัวคือดีมากๆนะครับ แต่ความต่างคือชีจะปกปิดมากกว่า แล้วก็ให้ความ matte มากกว่านะครับ stay เรียกได้ว่าไงอ่ะ เพราะว่าท็อปเป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างมันนะครับ มันจะทำชีเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่กำมะหยี่มันจะอยู่ได้นานกว่านิดนึง ไม่นิดอะก็แอบนานกว่าแบบอยู่ได้นานกว่าดูผิวตึบมันแบบเป็นผิวสวยสำหรับท็อปเนาะ แล้วก็ชอนะครับก็จะมีความแบบว่าเป็นผิวเพิ่มขึ้นมานิดนึง ค่อนข้างจะ flexible ทำให้แบบว่า ตกร่องเนี่ยน้อยมากๆ เพราะว่ารองพื้นเขายืดหยุ่นได้นะครับ ต่างกับชีชีจะแอบตกร่องนิดนึง เพราะฉะนั้นพอเอามาผสมกันปุ๊บคือเลิศท็อปแทบไม่ต้องลงแป้งเลย เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ออกจากบ้านใช่ไหมครับผิวหน้าค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้มันมากเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลงแป้งน้อยมากๆก็เนี่ยครับเขาก็จะใช้อย่างละ1 drop นะฮะ ก็ลงไปเลย นี้เลย นี้เลย เตาอันเตาอัน ก็ใช้นิ้วของเรานะฮะ mix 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 ไปแล้วก็ลงเลย
Was ratchet with my ass hanging out, just wait until the summer when they let me out the house. Bitch.
ส่วนฟองน้ำครับก็จะใช้เป็น Filthy เบ้เบ้เบ้จะใช้เป็น Beauty Blender นะครับทุกคนตัวนี้น่ารักมากๆ Beauty Blender เป็น sponge ที่เกลี่ยรองพื้นได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับทุกคนน่าจะรู้กันแล้วก็ ทางแบรนด์น่ารักมากๆทุกครั้งที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะส่งให้ท็อปตลอดเลยคือ เลิศ
Silly rap beef just get me more checks. My life is a movie.
หลายๆคนจะชอบถามว่า ช่วงนี้ท็อปกันท็อปโกนคิ้วออกทำไมคือโกนก็คือโกนออกไปเลยแบบไม่เหลือเลยจะขึ้นรูปดู โกนไปทำไมความถามคือโกนทำไมซึ่ง ตอบตัวเองไม่ได้มึงคือกูไม่สามารถตอบได้แบบ ชัดเจนอะว่า โกนทำไมก็ลงคอนซีลเลอร์กันดีกว่าครับคอนซีลเลอร์ก็ ไม่มีอะไรมากตัวเดิมนะฮะ Tarte โอเคพอลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วครับสิ่งที่ท็อปชอบทำเลยก็คือ ลงแก้มเลยท็อปจะใช้ลิปสติกนะครับตัวนี้เป็นของ Run Cosmetics นะครับที่เป็นรุ่นของป้อมวินิตนะครับ ลงโอ้ย love มาอีกแล้วอะ love ทักทายกล้องหน่อยค่ะ ให้ยูยูยู ยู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  ไปลงไปลงไปลงไป นะฮะท็อปก็จะลงไปอย่างเงี้ย ซึ่งของพี่ป้อมร้านของพี่ป้อมตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะ เกลี่ยไม่ไปอ่ะเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะลงแป้งทีเดียวเลยนะครับด้วยแป้งรันคอสเมติกนะครับตัวเนี้ย คือ ดี เดี๋ยวเราจะมา contour หน้ากันเลยนะครับ ซึ่งการ contour หน้าเป็นสิ่งที่ ขาดบาได มันขาดบาไดการ contour หน้าขาดบาไดก็ Fenty Beauty ครับ Fenty คือเอาอยู่ทุกสถานะ วันนี้คือเราจะแต่ง feel แบบ ไม่ต้องยาก ไม่ต้องยากมาก แบบเอาง่ายๆ เอาแบบเข้าถึงง่าย น่าจะเป็น feel แบบ Foxy Eye เก๋ๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นของ eyeliner ของ พี่ปอ ศรัญญาซีทุกคนคงรู้จักนะครับ เป็น beauty blogger ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ XQ Lux เนาะ ซึ่งพี่ปอเนี่ยน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ได้ส่งตัว eyeliner รุ่นใหม่ตัวใหม่ของเขานะครับ มาให้ท็อปรีวิวด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะถ่ายให้ทุกคนดูแบบ real ๆไปเลยคือท็อปอะมีเรื่องที่จะแชร์กับทุกคนอะเยอะมากๆแบบ อยากพูดหลาย ๆ เรื่อง คือปกติท็อปเป็นคนที่ชอบพูดอยู่แล้ว แบบชอบแชร์ opinion ให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่ดูก็สามารถแบบคอมเมนต์ได้นะ แบบว่า ประเด็นต่างๆที่ท็อปพูดอะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงหรือพูดแล้วมันแบบ เฮ้ยอยากพูดในแง่มุมนี้อยากที่จะ แชร์ในแง่มุมนี้ก็พิมพ์มานะครับ เพราะว่าท็อปอ่านหมด เพราะว่าคนคอมเมนต์มันมีแค่แบบประมาณ 3 ล้านคนท็อปอ่านครบอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากนะครับ คือ อย่างแรกที่ท็อปอยากพูดเลยคือเรื่องแบบ โควิดอะ คือรัฐบาลเมื่อไหร่จะบริหารให้มันดีกว่านี้ เมื่อไหร่จะทำให้มันดีกว่านี้ คือแย่มาทุกเรื่องอะดีสักเรื่องหน่อยได้ไหม เข้าใจป้ะนี่คือเรื่องปากท้องประชาชนนี่คือเรื่องอนาคตของประเทศชาติที่ชัดเจนมากๆอะแล้วคือเขายังไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้มันดีได้จริงๆหรอ นี่มันจะ3 ปีแล้วนะ มันไม่สามารถดีกว่านี้ได้จริงๆหรอ แบบคือประเด็นต่อไปก็คือพูดหยุดโกง คืออีดอกปลอมมาตลอดเวลาก็จะปลอมไม่หยุดเลยใช่ปะ สอนให้พวกฉันเนี่ย หนูอย่าคอร์รัปชันนะ มันไม่ดี ก็พูดถึงอะไรจำนำข้าว พูดถึงลุงทัก ก็ พูดถึงตัวเองบ้าง เนาะ ปัญหาจริงๆตอนนี้คือพูดถึงตัวเองบ้าง คิ้วตัวนี้นะครับเราใช้เป็น มันจะเป็น gel liner ที่เป็น gel pencil ของ Brow It by พี่น้องฉัตรนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มเขาก็จะมาเขียนหางไว้เลยเป็นโครงนะฮะ เห็นไหมทุกคนเขาจะใช้ gel liner เนี่ยเขียนไว้อย่างนี้เลย gel pencil เนี่ยเขียนไว้อย่างนี้เลย ทีนี้นะครับเขาก็จะถมด้วยฝุ่นนะครับ ก็ใช้เป็น Brow It เหมือนเดิมเลย ที่เหลือก็พอนะฮะ ตัว เจลเหมือนเดิม เขียนเรียงเส้นเลย เขียนเรียงเส้นเลย เขียนทับฝุ่นไปเลยเนี่ย ดูเสร็จแล้วค่ะทุกคนขออนุญาตเช็ค ทีนี้นะครับเขาก็จะ ใช้ แป้งฝุ่นนะฮะ แป้งฝุ่นอย่างนี้นะขอเคาะหน่อยขอเคาะแล้วก็ปัดลงไปบนนี้หน่อยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น ปากกาซะส่วนใหญ่มันก็จะทำให้มันวาวมันจะดูไม่แมทบางทีมันถ่ายรูปออกมาเหงื่ออะไรอีดอกคิ้ววาวอะคิ้วหนังตาทูมันได้ปะ มันไม่ใช่ปะ ก็ปัดนิดนึงนะครับทีนี้มันเป็นเทคนิคนะมันจะทำให้คิ้วของเราอยู่ทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนไปลองทำกันได้นะ มาครับทุกคนท็อปตื่นเต้นมากๆกับการที่ XQ Lux ได้ส่งของมาให้พี่ปอน่ารักมากดู เอสซีลักซ์ Perfect Wing Eyeliner Stamp นะครับกันเหงื่อกันน้ำติดทนนานใช้ง่ายเพียง1นาทีเหมาะสำหรับมือใหม่และมือโปร ซึ่งท็อปรู้สึกว่าจริงๆเหมาะกับมือใหม่ เหมาะกับมือใหม่มากๆแต่มันจะมี ข้อกำหนดแบบข้อกำกับว่า มันไม่สามารถไปกว้างกว่านั้นมากเท่าไหร่ด้วยความที่หัวสแตมป์เนาะมันทำรูปแบบมาชัดเจนแล้วล่ะว่ามันอยากให้ออกมาแบบ วิ่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดเลยนะฮะ นี่ so cute เป็นสีน้ำตาลกับสีดำนะครับอย่างนี้ ซึ่งวันนี้ครับจะลองใช้สีดำนะครับ ก็ลองเลยแกะเลยแกะเลยแกะเลยนี่ unbox ให้ทุกคนดูเลยนะอย่างนี้เลย อ๋อข้างในก็จะมี2แท่งนะครับ ซึ่ง แท่งอวบมากไม่เข้าใจทำไมแท่งมันต้องใหญ่ขนาดนี้พี่ปอ มันจะแอบจับยากปะ ตัวสีดำนะครับจะเป็นสแตมป์นะครับ มันก็มีทั้งหัวทั้งสแตมป์นี่ อ้าว แป๊บนึงนะงงไปตามกันนะครับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีโปรโมชั่นอยู่เนาะลองไปดูได้ที่หน้า IG ของ SQ หลักเลยนะครับไปดูได้เลยเพราะว่าเขาน่าจะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจแล้วก็ลดราคาอยู่สำหรับการออก brand new นะครับเราก็จะลองใช้เลย หรือว่ามันคือข้างขวากับข้างซ้ายวะมึงก็เลย เฮ้ยมันสะดวกนะเฮ้ย Amazing
Thought I would lose it. Reading shit on the internet.
มันง่ายมากทุกคนแล้วทีนี้เราก็จะใช้ด้ามสีชมพูนะครับในการ สีชมพูอ่ะเขาจะมีหัวเล็กกับหัวใหญ่ใช่ไหม ทุกคนแล้วสีมันเปื้อนแล้วอ่ะ แพ็กเกจจิ้งค่อนข้างที่จะเปื้อนง่ายนะครับด้วยความที่มันเป็นแบบสีชมพูนมๆแบบที่พี่ปอชอบแหละ ก็เลยแบบว่าเปื้อนง่ายแต่ว่า พอมันเป็นแท่งใหญ่อะท็อปกลัวท็อปจะเขียนไม่ถนัดนะสิ ก็ลองดูนะครับ เราจะใช้ ด้านเล็กนะครับ ลองเขียนดูวันนี้จะเขียนแบบ Foxy Eye นะ
But haters do what they do. Haters do what they do.
Yo. Pink Ferragamo sliders on deck. Silly rap beef just get me more checks. My life is a movie, I'm never offset.
มึง ความหัวคือเขาเป็นหัวที่ค่อนข้างแข็ง และความปลายมันก็จะแหลม มันก็เลยเขียนง่าย มันก็จะแหลมง่ายทุกคน It's easy to use เห็นปะ เฮ้ยมันเก๋ มันเลิศ จบปะ ง่ายทุกคนควรมี เฮ้ย หัวเขาค่อนข้างจะเป็นหัวที่แข็ง แล้วมันจะเขียนง่าย มันคมง่าย ระวังอย่าทำตก อย่าทำให้มันแตก ปิดฝาระวังดีๆนะ เพราะถ้าแตกแล้วจบ
I was cool, yeah. Now me and Cardi, we
Wait a minute. Hold on.
Broke people should never laugh. Now hold on.
เป็นไงทุกคน เฉี่ยวและเร็วและไวเวอร์ ที่นะครับท็อปขอพูดถึงความชอบก่อนท็อปชอบนะครับที่มันมีสแตมป์ท็อปชอบนะครับที่หัวมันแข็งท็อปชอบนะครับที่ หัวมันแหลมอะมันเขียนง่ายมันคมง่ายมากเลยครับท็อปรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ in love with eyeliner ท็อปรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ ชอบในการเขียน wing ชอบในการเขียนจริงๆมันเขียนแบบตกก็ได้นะจริงๆนะเขียนแบบตกได้แล้วก็ สิ่งที่ท็อปรู้สึกแบบมันยังไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่คือท็อปไม่ชอบการที่แบบปากกามันใหญ่อะท็อปไม่เข้าใจว่าทำไมปากกามันใหญ่ คือถึงจะเป็นคนมือใหญ่แต่ท็อปก็ไม่ชอบจับอะไรที่มันใหญ่ขนาดนี้ของใหญ่อย่างเดียวที่ท็อปชอบจับคือ แต่อันพอเป็น eyeliner มันเลยแบบไม่ค่อยถนัดมือ ก็คงต้องแบบค่อยๆฝึกกันไปท็อปเรื่องว่าท็อปรู้สึกว่าแบบนี้มันปรับตัวได้ถ้าของมันดีขนาดนี้เราก็ต้องใช้ต่อไปแล้วก็ต้องปรับตัวได้นะฮะ เขียน eyeliner เสร็จแล้วก็ขออนุญาตแต่งตาเพิ่มนิดนึงวันนี้เราจะเป็น Foxy Eye ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะลงแค่แบบขอสีน้ำตาลนิดนึงแล้วกัน เขียนข้างล่างนิดนึง คือจบดัดขนตาติดขนตาคือจบวันหนึ่งคือง่ายมากๆสำหรับ สาวที่แบบมีปัญหาเรื่องการกรีด eyeliner มีปัญหาเรื่องการที่แบบว่า eyeliner นี่แหละทำให้ฉันเสียเวลาในการใช้ชีวิตอะ ก็นะคะเอสซีลักเป็นทางออกที่ดีของคุณมากๆ แต่ก็ไม่ได้เก่งเนาะ เบื่อ
All the rumors are true, yeah. What you heard, that's true, yeah. I fuck him and you, yeah. If you believe I do that, had to cut some.
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ก็ขอจบแล้วก็ลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบให้ท็อปมานั่งบ่น นั่งระบาย แล้วก็นั่งพูดถึงมุมมองใน ประเด็น topic ต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้กำลังใจหรืออะไร หรือว่าอยากได้คำปรึกษาทักมาหาท็อปได้เสมอเลย ท็อปชอบเป็น advisor มาก ท็อปชอบให้คำปรึกษาทุกคนนะครับ ถ้าท็อปให้ได้นะ ก็ทักมาได้เลยนะครับที่ IG thathatop นะครับ แล้วก็ฝากกด follow IG ของท็อปด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนมากท็อปจะอัปเดตผลงาน แล้วก็ไลฟ์สไตล์แฟชั่น แล้วก็แบบ story นะครับ จะอัพอยู่บ่อยๆ ก็ บ่อยที่แปลว่าไข่ปลาทุกวัน <laughs> บ่อยที่แปลว่าคน follow ด่าทุกวัน เพราะว่าอีท็อปลงอะไรนักหนา ก็นะครับ ก็วันนี้ท็อปก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะ
Yo. Pink Ferragamo.